เอา
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่3โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาทางที่3จะมีหัวจักรดีเซนวิ่งผ่านค่ะ ในชานชาลาทางที่3จะมีหัวจักรดีเซนวิ่งผ่านค่ะ
เขาเดินไม่ดูกันเลยนะ
ชานชาลาทางที่3จะมีหัวจักรดีเซนวิ่งผ่านค่ะ
เอาละครับ
ถ่ายมุมนี้ได้ feel กว่า คนนู้นมันใกล้ไป
Alsthom หมายเลข 4305 ชานชาลา 3 ก็มี Alsthom 4413